สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้มาบ้านค่ะ แต่ว่าสิมาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวซอย <laughs> ญาติๆ กันนี่ล่ะจ้า แต่ว่าตั้งแต่น้อยๆ น้อยๆ จนตั้งแต่ ป.1 ฮอด ป.6 ก็ได้เกี่ยว แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวแบบกิจจลักษณะ แค่เสาร์อาทิตย์เล่นๆ หัวๆ ไป แล้วก็พอจบ ป.6 ก็ไปอยู่โรงเรียนประจำเลยบ่ได้เกี่ยว พอจบจากโรงเรียนประจำก็ไปเฮ็ดงานเลยจ้ะ มันก็เลยบ่เคยแบบ ก็เกี่ยวเป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวสิลองเกี่ยว ข้าวล้มพร้อม <laughs> ข้าวล้มแฮง
เอาลองมึงดูอีหล่า
ลอง <laughs> นี่ล่ะ อันมันล้มนี่ล่ะ มันสิบ่อันนั้นกัน มันสิบ่เสมอ บ่ต้องรับ บ่ต้องรับ ปล่อยไป คือบ่ยาย
คือ เออ วางจังซั่นล่ะ
เคยเกี่ยวอยู่ เกี่ยวนาเจ้าของแต่กี้เนาะ สมัยน้อยๆ นาพ่อใหญ่ดอนก็ล้มซี้ล่ะเนาะ
เออ
ล้มละบาดจังซี้ล่ะ แต่ว่ามันได้อันนั้นขี้ตมพร้อมเด้
เออ เข้านาหนอง
อันนี้มันบ่มีขี้ตม มันมีอัน มันนอนซื่อๆ ของตะกี้ของพ่อใหญ่ดอนนี่เลือกเกี่ยวทีละห่วงพร้อมเด้
เออ มันสานกันแล้วนั่น อันนี้ส่วนเบิดเลยนะอีหล่า
ส่วน
เออ ส่วนเลยนะ
ส่วนบ่ได้เด้ยาย มันบ่เสมอ
บ่เสมอก็บ่เป็นหยัง เออ
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย นั่นละ นั่นละ
โอ้ย เฮ็ดนาเพื่อสิได้กินจานหนึ่ง บ่แม่นง่ายๆ เด้อนี่ สิบอกให้ ตากแดดปวดหลังพร้อม ผู้ใดเอาข้าวถิ่มบาปเด้อจ้า เว้าให้ฟัง ใครเอาข้าวเขี่ยข้าวทิ้งระวังบาปนะจ๊ะ มันยากแท้ๆ เด้นี่ เพื่อสิได้ปวดหลังแล้วนี่ เห็นบ่
เฮ็ดข้าวเดียวปวดหลังแล้วบ่
เออ อีหลี ปวดหลังแล้ว กว่าสิเฮ็ดเบิดนี่เนาะ
เออ
ตาหน่าย
ก็ย้อนผู้เพิ่นเฮ็ดโดนๆ เนาะ
แม่น เด้ เกี่ยวข้าว ไล่มาดำนาเกี่ยวข้าวเด้เนาะ
เออ
เลือกบ่ถืกเลยบัด ไอ้ประเด็นคือมันฮ้อนพร้อม